จุดประชุมเพิงในการจุดนั้นคุณโยมเราสวดพุทธกุณธรรมกุณทววยล้มปู่สามจบติปิโมหังกัมวานรังหังสามมาสามบททวชานจารนสามปันโนสสขตวโล กัวิดดองันนอนตะรวมปุลิสัทธรรมัสสาลันดิสัทธานเดมวะมนุษนามบทธวมหังกำวานติสัมวะคานตวมหังกวัตตานธมโม ชาเดชทีโกนอาการิโกเอ็นหิปะสิโกนอมปัญญิกโกมปัจจะตังเวียนดิตตบบุญเวียนโยนเวีนติ๋ยสมปติปันโนมหังเกวตตุนสัมบกาสังโอนอวมชมปติปันโนมหังเกวตตุนสัมบกาสัง ควรยานยปติปันโนภหังกวาตุสามวกสังควสามเมญจิปติปันโนภหังกวาตุสามวกสังโคนยาจิตดังจัตตาเรปุริสัญญกานิงอัตตาปุริสปุก ตัวสามกสัยคอ่านหนใดโยมปานหน่ดโยดักินใด่ยโยอฉันเลียนกรณีโยอันโตตรางปัญญาเหตต่งโลกาสานเตนเดียติปส่วภังกาอรหังสามมาสามบททวทชานจรณสั ปันโนสุงกตอนลอนกับวิดดตรวมปริสัทธามมาสานรัดดิสัทธานเดมวมโนสานนมบทธวมหังวาติสวะหาตวังวาตาธามโมสันเดชทิกอการิกเอหิปัตนายกปจะ สาเวนติดตับ,บัวเวนโยนเวีติสมปฏิปันโนมพังกวัตตนสามวัคซันโนมชมปฏิปะโนมพังกวัตตนสามวัคันยายยบปฏิปันโนตนสามวัสซัคนสามเมจิปฏิปน โนมพะวะตุลสามวะกษังคนยาจิตดังจัตตาริปุริสัยปุริสัมปูกันลานสามพะวะตุลวะสษังคนอ่านหุ่นได้ย่อปานหุ่นได้ย่อดากินได้ย่ออ่านชเรียนกรณีย่อยาเขตตัง สวผัมวะอรหังสัมมาสสมบทโทเวชารัรณสัมปันโนสุขตารวมปริสัตถมสารันเดสาธานเดวมโนสานันโผังวัติสัวาตุัวัตต ปัญายกวามปาจจะตังเวนดิตาบบอมเวนโยนเวนเตสุปฏิปะนวมหังกวาตนมะกะสังขวนโนชมปฏิปันโนสัมวะกะสังขนยาปฏิปะนวมหกวตนสมวกส เจียมปติปันโนมังกวาตุนสามวกสะฮวนญาจินดังจัตตาเรปุริสานโยกันิงอหามปุริสัมปุกันลานเอสัมังกวาตุไโยมปานหุนได้โยนไโยนดันชเลี่ยการนิยน ดังลวนกาสานเตีนนโมเมฆพุทธรเตนชะสารตนาตยธรรมมกาเตนชะปัสเศนยดปัสเศนยเดวานารันจะปรเมศสนลัชเศษที่พอมาจะเอ็นทานจะจตุโลกะ ข้ามเพรคขกาสมุธาพุทตงค้งขาจะสบัปัดชายปัดเสีเทียมวาตัวเตนชัยาชัยาทอระีทระเนนวดตเตีนวดทียนนาทนาเทียนชัยาชัยาขคนละตนละนิัยนิไรใสเสนนเมนลลละ จะพ้นนอนละเชียนชัยยะชัยยะคำเพรสมเพนานเกนธนนานเกศเปสสาสจามพูถ้การเลยนชัยยะชัยยนโดนนิมเมตาโรเกชัยยะชัยยเสียงเกสุทธาธามุกขชาชัยยะชัยยวรนัมโ ขาสสะตานชัยยชัยยจามปาตินาหากุลละคาโทชัยยชัยยะคาญะคณตุลโลสุกรพนโชงเสหาเพียงกะทิปัญชัยยชัยยะวารณโม ขายาตาจิตตาคิตตาเสนนาเรียมปุรสุดเทนอระเดียนชัยยาชัยยาสุขาสุขาเชีวิวขยยาชัยยาทอระเนียนตะเลัสศดาสุชัยยาชัยยาชัยยาทอระเนียนสันเตนสัศดาชัยยาชัยยามังกัลา ลันยาบัวัตเชนชยาชยารวนัานยาเคนชยาชยาลังจะเตชาชยาชยาพร้อมเบนดักนาชยาชยาราชทิราชสัชัยชัยยชัยยาปัทถวิงสัพบังชัยยชัยยาอรหันตาปัจเจกบุตส a สบัง ชัยชัยยมานเถสุรรฮะโลอเรนเดวะชัยยชัยยพรอมมาสุรักโคนชัยยชัยยะนาโควิรุณอาโควิรุณปะโคจันดิมาลเวเยนทัวนาเตยโยจักุเวรวมวรุณนปิจักอาชิมวายโย จะปาชนโนตุกรมมารวนอัธถารถโกอัตารสมาฮาเดวาสิทธิตามปัสันอัตยนิเสโนสาวกาสับบานชัยารามโมอวันตูเตียนชัยธรรมโมจะสร้างคนจะดัดสปาโลจะใช้ยากลางเอเตียนใช้ยยเตีน multim-bantutena, worshipgasurrия, maitena, bodhata, todhant Heavenly 面 caitiy Ges vídeos como g a รัศจจปามปิมาโตอนปาราชโยนุคอนสัญญบอิมันเดมปโมมอดิตาชัยยะตธรรมรามกันามะเฮสีโนชัยโยเปยวบุญดาสสิริมาโตอนัญญามารัศจจะปามปิมาโตอันปาราชโยนุขอสัญญบอิมา เดมปมมณิตาชัยยตัทานยินดกนามะฮิสินุชโยเปี่ยมบุทราสิริมาโตัญญมมารสัจปาปิมาโตภาราชโยนุโคสัญญบุตรีมาเดมปโมณิตาชัยยตทาน กันนะมหิสิโนชโยเปยมบุญดาสิเรมาตนยามมารัสจัปปามิมาตุราชโยนุโคสยามโพธิมันเทมปะโมนิตาชัยยัตถาสุปันกนาณะมหิสิโนชโย เป่ยมบุตดาสสิเริมาตวนในยามบานและสัจจพามพิมมาตนโคสัญญมโพธิมันเทมปะมอดิตาใชยตะทานานกนามะเฮสิโนชัยโย เปลยบัวตาสัสิเรืมมาตัญญยามาละสัจจะปามพิมาตั a ปะระใช้โยนุูคสยามบวทิมาเดมปมมวดตาช้ยตัทธาสัมรามมกนามหเฮสโนใช้ยตัวบวที่ยามมวเลยสักญานนานนานเดียบนตโน เอวันตวันวิจัยโยนนนิหชัยยานสุดชัยยามาเกะเลอปาราชิตปันลังเกเสเสปตะเว็บโปเกเลนอภิเสกเกะมบุตรานัง นาบคาปัดตัวปโมตตาติสุนักตาสุมางกันละสุปปพาตังโวทิตังโสขโนสุมาหตตวจะสุญยนทะพระมจารสุปดาจีนะ กายกรรมมังว่าจ่ากรรมมางปัดดางกินน้ำปัดดางกินน้ำมโนกรรมมาปเนธีเตียนปัดดางกินน้ำปัดดางกินนานิการตวะรตปันตาเทมปัดดางกินเนเตนอัตราทสุกิตาเิรุนน้ำบทตรศาสนเน ตาโหธาสังหาสัเปหิยะเตติสุนันโตพนตุนเยเทวานตสมิงทานเนนทิกตานทิคายุกัสดาโหนโตุสุขิตาโหนโตสัปปารักขันโตสัปปสันตาณารักขันโตจินัสสานา ยากาเจมปัฒนาเตสังเมปุเรนตมโนรดาโยนตกาเลียมปังวัดสันตัวัดสังวัสาัลหาการโรคาจุมปะดวเตสังนิาเรนต จะสัาบบดานกายาสุขังเกตสุขังอรหันตุยะธรรมสำหรับการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วก็บทชัยน้อย นมถวายแด่องค์หลวงปู่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ถือ,อว่าเป็นการเสร็จพิธีในการประชุมเพลิงเจ้าหน้าที่ท่านก็จะค่อยๆดูแลไฟไปเรื่อยๆตามสถานการณ์ถ้าเป็นเหมือนขององค์หลวงปู่แบนท่านจะสั่งไว้เลยว่า ไม่ต้องให้มาภาษาบันเท่าเอิว่าบตองมัจุไฟให้ไม่ไปเรื่อยๆเหมือนองค์หลวงปู่แบนจะไมใ่ใครเข้าไปใกล้เลยหลังจากเผาเสร็จแต่นี่ก็ตามสถานการณ์เราอุบาจารย์ท่านก็จะดูแลช่วยไปด้วยสำหรับคุณโยมที่จะเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพวันพรุ่งนี้มาพบกัน